สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ดี้ See School ค่ะ วันนี้นะคะการ์ดี้พามาที่มูลนิธิเยาวชนสัมพันธ์นานาชาติ หรือว่า IYF นั่นเอง ซึ่งเขาบอกนะคะว่ามูลนิธินี้เนี่ยเป็นองค์กรจิตอาสาที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างแท้จริงค่ะ และตอนนี้นะคะการ์ดี้ก็อยู่กับน้องๆทีมจิตอาสาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีแต่ผู้หญิงกับเทปเนี้ยเบื่อมากเธอ เป็นไงบ้างคะชื่ออะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ชื่อกวางค่ะ
ชื่อกวางค่ะ
โอลีฟค่ะ
ออลีฟ
ชื่อเมกกี้ค่ะ
แม็กกี้
ค่ะ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอย ได้ข่าวว่าหนึ่งนี้จะเป็นคนมีคนไม่ใช่คนไทยใช่ไหมหนึ่งนี้ใครคะใครเอ่ย
ใช่ค่ะ
อืม
เป็น
เป็นคน
เป็นคนฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์แล้วเธอมาอยู่ที่นี่เหรอคะอยู่มากี่ปีแล้วนะคะ
ค่ะ ปีนี้ปีที่3แล้วค่ะ
ปีที่3แล้ว ปี 3แล้วค่ะอุ้ยสวยอะเธอแบบ
ค่ะ
ให้พูดโชว์ภาษาตากาล็อกไหมคะ
ได้เหรออันนี้หนึ่งนิดนึงอ่ะพูดมา
เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นฟิลิปปินส์
Magandang hapon po. Ako po si Meg, galing po ako ng Pilipinas.
อ๋อมีเขาบอกว่าการที่สวยค่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศนางงามนะจะบอกให้ฟิลิปปินส์น่ะ
ค่ะอ่ะแปลด้วยค่ะ
อ่ะ
ด้วยสวัสดีค่ะ ฉันชื่อแม็กนะคะ ฉันมาจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
โอ้ยแล้วตบมือให้ค่ะ นางสวยนะเธอฉันเราเล่นฉันหลอกไม่สวยหรอกโอเคค่ะอยากรู้เองคำถามแรกเลยดีกว่ามูลนิธิชื่ออะไรนะคะ
มูลนิธิชื่อ เยาวชนสัมพันธ์นานาชาติ
เยาวชนสัมพันธ์นานาชาติชื่อยากมากยาวมากภาษาอังกฤษคือ IYF
ง่ายๆค่ะ เรียกว่า
ค่ะ
IYF
ย่อมาจากอะไรนะ IYF
International Youth Fellowship ค่ะ
อ๋อ International Youth Fellowship โอ้โหออกเสียงยากกว่าเธอเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
Youth Fellowship มูลนิธิ IYF เนี่ยถ้าพูดถึงต้นตอเริ่มต้นเกิดมาระหว่างประเทศอเมริกันกับเกาหลีค่ะ
ค่ะ
คือมูลนิธิก่อตัวได้ขึ้นมาจากกลุ่มน้องๆที่มีปัญหาเยาวชน จากที่อเมริกาก่อนเป็นกลุ่มแก๊งสเตอร์หลังจากนั้นที่ผู้ปกครองเห็นแล้วว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ลูกๆของพวกเขาเองได้เนี่ย
อ
ตอนนั้นตัดสินืใจที่ส่งลูกๆค่ะมาที่เกาหลี
ม
แต่ว่าการส่งที่เขามาที่เกาหลีในครั้งนี้
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่าให้มาพักผ่อนค่ะ แต่ว่าให้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับ Pastor ออกซูพาร์ค
ค่ะ
Pastor ออกซูพาร์คเป็นมิชชันนารีค่ะ หน้าที่ของท่านเองก็คือการสอนพระคัมภีร์
อ๋อ
ในช่วงเวลาที่ได้อยู่กับ Pastor ออกซูพาร์คเนี่ยคือได้เรียนรู้เรื่องโลกของจิตใจ
อืม
ผ่านไบเบิล
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าลูกเนี่ยไม่ไหวว่างั้นเธอเกเรก็เลยส่งมาที่เกาหลีเลยว่างั้นให้มาเรียนรู้เรื่องของพระคัมภีร์เรื่องของอยู่กับมิชชันนารีใช่ไหมคะเกาหลีที่เกาหลีใต้ใช่ไหมไม่ใช่เกาหลีเหนือใช่ไหมไม่นิวเคลียร์ไงไม่ใช่ใช่ไหมคะ
พระคัมภีร์ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ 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 เกาหลีใต้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเกาหลีใต้อ่ะ
เกาหลีใต้ แต่ว่าการที่มีโอกาสได้อยู่กับ Pastor ออกซูพาร์คเนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่เคยบอกว่า เอ๊ะทำไม you สูบบุหรี่ทำไม you ต้องใส่กางเกงหลุดตูด หรือว่าทำไม you ต้องทำตัวแบบนี้
อืม
คือ Pastor ไม่เคยพูดแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ท่านเนี่ยรู้ว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ภายนอกหรือการกระทำแต่ต้นตอปัญหาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่จิตใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น IYF เวลาทำกิจกรรมทุกอย่างเราจะเน้นเรื่องโลกของจิตใจ คนเราถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่รู้จักตัวเองอย่างชัดเจนเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ
อืมพูดดีเนาะเออถามเพื่อนบ้างดีกว่าอยากรู้แล้ว
ใช่
IYF ที่ไทยเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ อ่ะเพื่อนงงเลยค่ะงงค่ะ
IYF ที่ไทยก็คือเกิดขึ้นจากการที่
ค่ะ
Pastor คิมฮักชอนนะคะ ที่เป็นประธานมูลนิธิที่นี่ก็คือเป็นมิชชันนารีที่ถูกส่งมาจากประเทศเกาหลีค่ะ เพื่อมาประจำการอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ กี่ปีนะที่ไทยได้กี่ปีแล้วนะคะ
10 กว่าปี
19 ปีค่ะ
19
19 ปีเหรอคะ
ค่ะ
จริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าแน่นอนเกี่ยวกับเยาวชน
ค่ะ
เริ่มต้นเยาวชนเนี่ยหมายความว่าเยาวชนก็คือเกิดปัญหาเรื่องยาเสพติดเหรอเรื่องติดเกมเหรอจริงๆจะว่าไปก็คือ ผู้ปกครองไม่สามารถดูแลได้เต็มที่ก็เลยต้องมีมูลนิธิแบบนี้ตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งเริ่มต้นจากการที่มีคนยังมีปัญหาในชีวิตแล้วก็เริ่มมีโอกาสรู้จักกับ อาจารย์ของเรา
อืมค่ะ
เริ่มต้นที่เกาหลีแบบนี้
แล้วอย่างไทยอย่างอาจารย์ใครเป็นคนนำเข้ามานะอาจารย์
อาจารย์ชื่ออาจารย์คิมฮักเชินครับผม
อ๋อ
อาจารย์ก็คือมาในฐานะที่เป็นคริสตจักรก่อนเพราะว่าเราฐานของเราเป็นคริสเตียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเข้ามาเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกับนักศึกษาคนไทยด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่มัธยมแล้วก็มาเป็นนักศึกษาในมหาลัย
อื
ก็เห็นว่า
ม
คนไทยก็มีปัญหาเหมือนกันก็เลยรวมใจกันแล้วก็เชิญครั้งแรกครับเชิญผู้ใหญ่อย่างพวกเราครับไปแคมป์ที่เกาหลีก่อน
ค่ะ
เราไปเห็นกิจกรรมก่อนว่า มูลนิธิ IYF ที่เกาหลีเนี่ยทำกันแบบไหน
งานแสดง
อืม
เราเลยกลับมาแล้วก็รวมใจกันแล้วก็
วัฒนธรรม เป็นงานแนะนำประเทศต่างๆจากสมาชิกของ
เหมือนกับขอสปอนเซอร์แล้วก็รวมใจกันแล้วก็จัดขึ้นในไทยด้วย
Corps จัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมของทุกปี ไม่ว่าจะเป็นท่านทูตจากสถานทูตต่างๆ หรือบรรดาผู้นำมากมาย ต่างก็ต้องตกตะลึงกับงาน โดยที่ไม่อยากจะเชื่อว่า นี่เป็นงานที่นักศึกษาได้จัดขึ้น การแสดงวัฒนธรรมและบูธที่เต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งความทรงจำและความทุ่ม
การแสดงวัฒนธรรมของ IYF คืออยากจะสื่อถึงความเป็น international ค่ะ ที่นักศึกษามีโอกาสได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมที่ต่างประเทศมา1 ปี
โอ้ได้มีเสียงเข้ามาเลยจ้าอ่ะไงต่อแล้วไงต่อ
<laughs> แล้วก็เหมือนมีโอกาสได้เอาช่วงเวลาที่ไปต่างประเทศกลับมาแลกเปลี่ยน การเต้นวัฒนธรรมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องๆนักศึกษาคนไทยได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกครั้ง หลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศด้วยค่ะ
อ๋อคือมากกว่าการโชว์การแสดงศิลปะคือมันเรื่องของการแสดงวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ก็ดีนะ
การทำงานของ IYF เนี่ยเราจะมีสโลแกน
ค่ะ
ก็คือ Change Challenge Cohesion
Change
Change คือการเปลี่ยนแปลง
อ่า
Challenge
Challenge คือการท้าทาย Cohesion คือการเป็นหนึ่ง
อ่า
การลงเป็น
เดียวกัน
อ๋อเหรอจริงๆแปลไม่ออกนะคะแปลไม่ออกมันจะยากไปค่ะอ๋อนี่คือปรัชญานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
change challenge แล้วก็
ใช่ค่ะ
cohesion ใช่ไหมคะนี่ปี
Cohesion ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนเนี่ยชื่ออยู่ปีไหน
ตอนนี้เรียนอยู่ปี 3 ค่ะ
อยู่ปีสามไม่เชื่อนี่ดูน่าจะปีสี่ปีห้าเนี่ยถ้าไปที่ปริญญาโทป่ะคะ ปริญญาตรีปกติอ๋อ
ค่ะ
ดูข่าวได้ยังไงอะคะ
ก็ตอนนั้นเรียนอยู่ที่มสวองครักษ์อะค่ะ แล้วคือตอนนั้นIYF
อ่า
ไปจัด World Camp ที่นครนายกด้วยก็เลยมารับสมัครเพื่อให้เข้าร่วม World Camp ในปี 2011อะค่ะใช่2012
อ่า
<laughs> แล้วก็เลยเข้าร่วมแล้วก็
ค่ะ ทำไมเข้าร่วมอะคะ
ก็
ผู้ชายใช่ไหมเธอเพราะเป็นผู้ชายในแคมป์ใช่ไหมไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
ค่ะได้เข้าร่วม World Camp แล้วก็เลย เหลือแค่ Workshop 3 Workshop เดียวค่ะก็เลยได้เข้าไปเป็นไปร่วมเป็นอาสาสมัครต่างประเทศ
แล้วอย่างคนฟิลิปปินส์นะคะรู้ข่าวได้ไงอะคะรู้ข่าวในไทยหรือป่ะหรือว่าอยู่ฟิลิปปินส์
ที่ฟิลิปปินส์ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตอนนั้นปี 2011 นะคะกำลังจะจัด World Camp ที่เกาหลีค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนั้นอยากจะไปเกาหลีด้วยก็เลยไปรวมแคมป์นานาชาติที่เกาหลีค่ะแล้วก็หลังจากนั้นไปมาเป็นอาสาสมัครที่ประเทศไทยนะคะปี 2011 นะคะ
อ๋อ อ๋อ คือโอ้ยคือฟิลิปปินส์ก็มีใช่ไหมที่ตอนนี้มีกี่ประเทศ
ใช่ค่ะ
มีค่ะ
ทั่วโลกมีกี่ประเทศ 80อุ้ยเยอะมากเธอจริงอยากไปเกาหลีก็เลยโอเคเข้ามา
80 ประเทศทั่วโลก
ค่ะ
นี่คืออยากหาผู้ชายไม่ใช่อย่างนี้ค่ะทำไมถึงเข้ามาใน IYF อะคะ
คือโดยส่วนตัวตอนแรกไม่ได้มาแบบว่านางงามมิตรภาพจิตอาสาไม่ใช่นะคะ
อ่ะ
คือโดยส่วนตัวอยากไป
คือรู้ว่าไม่ใช่เพราะว่าหน้าไม่ได้รอเล่นนะ
<laughs> คืออยากไปต่างประเทศค่ะคือแค่อยากได้ภาษาอยากได้ประสบการณ์ไม่ได้อยากจะไปช่วยเหลือชาวบ้านเขา
อยากไปไหนอยากไป ค่ะ อ่า
แต่ว่าพอมันไปทำกิจกรรมเรื่อยๆตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอะค่ะมันเป็นกิจกรรมที่มันถูกสร้างจิตใจเนี้ยขึ้นมาเองสมมติว่าเราไปด้วยกันทั้งหมด5คนไปเป็นอาสาสมัครเวลาทำกิจกรรมเราเหนื่อยด้วยกันเรายากลำบากด้วยกันเหมือนเราหิวน้ำ5คนก็ต้องหิวเหมือนกันเพราะจิตใจที่คิดถึงคนอื่นเนี่ยมันจะถูกสร้างโดยอัตโนมัติแค่ไปเข้า
อ๋อ ค่ะ อ่าเราอะคะ
ไปประเทศอูกันดามาค่ะ
อูกันดา
ทวีปแอฟริกา
กันดารมากก็เธอ
ใช่
ทำไมถึงไปอูกันดาคะนี่คือเขาเลือกให้ป่ะหรือเราเลือกไปเอง
ก็คือ เลือกเองค่ะ
เลือกไปเอง
อุ้ยจริงเหรอเธอทำไมไปอูกันดาเพราะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆตอนแรกเลือกไปประเทศเคนยาค่ะ
อะไรอะคะ อุ้ย
เพราะว่าจริงๆเหมือนอย่างที่พี่กวางพูดใช่ไหมคะจริงๆไม่ได้มีว่าจิตอาสาจิตนางงามอะไรแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเรียนจบแล้วยังไม่อยากทำงานไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือนก็เลยอยากจะไปหาประสบการณ์หรือว่า
ค่ะ เออใช่ดีไงใช่ถูก
ใช่ค่ะอยากไปหาประสบการณ์หรือว่าเอาภาษาคืออยากจะได้ภาษาเพื่อมาทำงานกับ
แล้วภาษาเธอไปอูกันดานะภาษาอะไรภาษาอังกฤษของเราอ๋อคือแอฟริกาอังกฤษใช่
อังกฤษค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไทยอูกันดาดูดิถ้าไทยกับอูกันดาเขาทักทายกันยังไง
เยบาเลโค
มันมีมันต้องมีท่าสิท่าโอ้
เยบาเล
ท่า เงี้ยไม่มีหรอกแต่มันต้องมีท่านิดนึง
เอาเขาทักทายกันปกติค่ะเยบาเลโคเซโบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่หรอกเออไม่ต้องสวัสดีไม่มีเลย
ไม่ค่ะเขาทักทายปกติค่ะ
อ๋อโทษแล้วก็มีท่าอยากเห็น ทักทายเขากล้องใช่ไหมอ่านนิดนึงให้เขากล้องนิดนึง
เยบาเลโคเซโบอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่า
แปลว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ๋อ
มูลนิธิหลักๆแล้วส่วนใหญ่เรามุ่งเน้นก็คือเยาวชนเป็นหลัก
ค่ะ
ครับผมก็คือเปิดโอกาสให้เขามีโอกาสได้รู้จักกับ โลกกว้างอีกประเทศหนึ่งเหรอหรือว่าจิตใจใหม่ๆของคนอีกชาติหนึ่งเหรอแบบนี้เป็นต้น
อืมตอนนี้เห็นอาจารย์มีองค์กรของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้มีห้องสอนภาษาด้วยมีห้องเรียนเต้นเรียนอุ้ยคือแบบมีทุกอย่างอะครบวงจรจริงๆไม่ให้แค่มีแต่ภาษาไม่แต่เรื่องของวัฒนธรรมด้วยเรื่องของการแสดงศิลปะทุกอย่างครบหมดนะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ ครบหมดครับแต่ครั้งแรกจริงๆเนี่ยจะว่าไปเราก็ มีไม่เยอะอย่างนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์มาครั้งแรกเนี่ยอาจารย์มาก็คือพูดง่ายๆว่าก็เสื่อผืนหมอนใบ
ค่ะ โอ้อาจารย์
ใช่เพราะเรามาเนี่ยก็พูดไทยไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ก็มาพูดไทยไม่ได้เลยใครก็ไม่รู้จักอาจารย์ด้วย
อ่ะใช่
ใช่จะซื้อกับข้าวทั้งทีก็พูดไทยไม่ได้
อืม
ก็ต้องภาษาใบ้มาก่อนแบบนี้แต่ว่าหลังจากที่เหมือนกับเราก็ใหญ่โตมากขึ้นเริ่มรู้จักคนมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีทำความรู้จักกับนักศึกษาในมหาลัยนักศึกษามหาลัยก็เลยแนะนำกับเราว่าน่าจะมีสอนภาษาไหมอาจารย์
อ่า
เต้นไหมครับอาจารย์ารย์เพื่อจะมีโอกาสได้เปิดอะไรเปิดมุมมองของเราด้วยเหมือนกันว่าตอนนี้เด็กๆในไทยทำอะไรกันบ้าง
อ๋อ
ก็เลยพัฒนาเป็นปัจจุบันนี้
ค่ะอาจารย์เป็นไงบ้างครับประสบการณ์ที่นู่นเป็นไงบ้าง
ครับผม
ครบทุกรสค่ะ
ค่ะ
ครบทุกรสชาติ
ยังไงบ้างแต่คือปีนึงเชื่อว่าครบนะ
ครบค่ะ ครบจริงๆ
ใช่
3 เดือนแรกนี่แบบโอ้ฉันไม่น่าเจอ IYF เลย ตอนนั้นคิดอย่างนั้นเลยค่ะ
อุ๊ยจริงป่ะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงพีคที่แบบภาษามันไม่ได้
อ่ะ
อารมณ์แบบ 3 เดือน ฟังไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ เพราะว่าไปแบบไม่มีพื้นฐาน คือ IYF เนี่ยเขาเปิดโอกาสแบบฟรีมากค่ะไม่มีการสอบวัดระดับภาษา
อ่ะ
โง่ฉลาดไปได้หมด
อุ๊ยจะบอกว่า ตายแล้วเธออะอย่างนี้ไปอูกันดาภาษาอังกฤษสำเนียงแอฟริกาเธอตายแน่ฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ป่ะฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลอีป่ะ
ใช่ไหมเธอพูดยังไงอะอะไรเป็นอุปสรรคอะคะมันเป็นอุปสรรคสิแน่นอนเรื่องภาษาอย่างเงี้ย
ก็คือ จริงๆตอนแรกอะก่อนไปก็คือคิดว่าตัวเองก็คือพอพูดได้พอฟังได้แต่พอไปถึงก็ช็อกเหมือนกันค่ะเพราะว่าฟังไม่ได้ค่ะ
อ่ะ ช็อกเธอ
ใช่
อ่ะ
ต้องเริ่มฟังใหม่เริ่มเรียนใหม่ก็คือเหมือนช่วงเวลา3 เดือนแรกค่ะจะพอฟังได้พูดได้
จริงๆภาษา ปัญหาปัญหาแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนที่คุยกับคนเกาหลีมันใช้ภาษามือได้แล้วเขาจะสอนภาษาเกาหลี
ค่ะ อ๋อคือนางก็เป็นใบ้เลยค่ะโอเคครับภาษาใบ้เลย
กินข้าว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อาบน้ำอาบโอเคอาบน้ำ
คุยลำบากกว่าเธออย่างเธออย่างเงี้ยไปอเมริการายการก็ไม่ให้ยากภาษาอังกฤษไง
โอ้แต่ว่ายากค่ะเพราะว่าตอนแรกก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้อยู่แล้วไงค่ะแล้วก็คือ3
ยากไหม
เดือนแรกบอกแม่หนูขอกลับบ้าน
ไม่ได้ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ได้ภาษาอังกฤษค่ะ
ไม่ฉลาดทั้งโลกมาก
จริงค่ะ
เราไม่หรอกแต่คือไปที่เที่ยวคือไม่เหมือนที่ไทยแน่นอนมันต้องยากเรื่องภาษาเรื่องการอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
กินกินอยู่ใช่ป่ะเป็นยังไงบ้างเออแชร์ได้ไหมอยากรู้
ก็เรื่องภาษาใช่ไหมคะก็3 เดือนแรกก็คือแบบยากลำบากมากเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าผ่านช่วง3 เดือนแรกเนี้ยได้ค่ะก็คือจะแบบ
ใช่ โลดเลย
เรียกว่ากระโดดข้ามสิ่งที่ยากลำบากของตัวเองก็คือได้ใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ สามารถที่จะ รับ สิ่งที่ทาง IYF ก็คือสอนพวกเรา
อ่าว่า
ข้อดีในการไปเป็นอาสาสมัครต่างประเทศเนี่ย
อ่า
คือเอาเป็นว่าในประเทศไทยนักศึกษาไทยไปต่างประเทศเยอะ แต่ว่าน้อยคนมากค่ะ ที่ไปในรูปแบบเป็น volunteer
อ่า
เพราะบางคนก็จะไปเรียนต่อไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปทำงานแต่การไปเป็นอาสาสมัครเนี่ยคือหนึ่งเขาไม่ให้เราพกเงินค่ะ
ถูก
ต่อให้เรามีเงินเขาก็ไม่ให้เราใช้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าคือเรากินอยู่ฟรีอยู่แล้วไงคะ เพราะว่ามูลนิธิ support ให้ทุกอย่าง มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องใช้จ่าย คราวนี้ถ้าเรามีเงินเราก็ไม่ต่างอะไรอยู่กับเมืองไทย เพราะเราก็มีเงินแล้วก็ใช้จ่ายซื้อของช้อปปิ้งกันก็ไม่ต่างอะไรกับไปเที่ยว แต่ว่าเรามาในรูปแบบเป็น volunteer คือเราจะต้องฝึกตัวเอง
โอ้โห ค่ะ
คือ IYF เนี่ยเปิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเยาวชนแบบสุดๆเลย
มูลนิธิเยาวชนสัมพันธ์นานาชาติ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และจังหวัดเพชรบุรี ขอเชิญเยาวชนไทยร่วมเปิดประตูสู่มิตรภาพแห่งเอเชีย กับประสบการณ์สุดพิเศษในแคมป์ที่มีความสุขที่สุดในโลก 2014 IYF World Camp Thailand ตั้งแต่วันที่ 3-8 กุมภาพันธ์ 2557 ร่วมสัมผัสวัฒนธรรมและกิจกรรมสนุกๆ กับเพื่อนใหม่ทั้งไทยและเทศ พร้อมเรียนรู้โลกของจิตใจ Mind Training ให้หัวใจได้ชุ่มฉ่ำ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 023781308 หรือ www.iyfthailand.com
อ่ะงั้นอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีชีวิตที่ต่างประเทศยังไงบ้าง
คืออ่ะเล่าก่อนแล้วกันในฐานะเป็นรุ่นแรก
รุ่นหนึ่งนะคะไปสำเร็จรุ่นหนึ่งค่ะ
เป็นรุ่นแรกของประเทศไทยค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยรู้จัก IYF ไม่มีพี่รุ่นพี่ที่เคยไปมาเล่า ตอนนั้นเนี่ยคิดเลยชื่อสโลแกน IYF ขายวัยใสซื้อใจพวกเขา
ไอ้นะคะ
ขายวัยใสซื้อใจพวกเขา
ไข่ใบใส
ค่ะ
อุ้ยชื่อมันมินเมดนะคะไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ต
มันคือยังไงมันความว่าอะไรอะไข่ใบใส
อนแรกที่เห็นเลยเนี่ย มันก็น่าสนใจแต่มันก็ดูกำกวมค่ะแต่ตอนนี้รู้ความหมายแล้ว
ค่ะ
ความหมายก็คือมาจากภาษาอังกฤษ ความหมายคือขายวัยใสคือวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
คือชีวิตวัยรุ่นเนี่ยเป็นชีวิตที่มันเราทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เรายังมีกำลังมีพลังงานเยอะ แต่ว่าส่วนมากวัยรุ่นพวกเราจะเอาแต่ใช้เพื่อตัวเอง
ค่ะ
ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเล่นเกมหรือทำอะไรแต่เพื่อตัวเอง สุดท้ายบางคนก็อย่างที่รู้กันก็เสื่อมทรามไปเรื่อย ๆ แต่ว่า IYF เนี่ยให้พวกเราเอาพลังวัยใสคือวัยรุ่นของพวกเราเนี่ยรู้จักเอามาใช้เพื่อคนอื่น แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นชื่อว่าขายวัยใสซื้อใจพวกเขา ตอนนั้นอยู่ปี
ใช่แล้วมีประสบการณ์
3 ค่ะ ก็เลยตัดสินใจ
ใช่
drop ปี 4 แล้วก็ไปเลยไม่รอเรียนจบ
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ารู้สภาพชะตาตัวเองว่า <laughs> ไม่ได้เก่งมากหน้าตาไม่ได้สะสวยถึงจะขั้นเป็นดาราพิธีกร
ใช่ค่ะรู้ทุกคนรู้หมดค่ะถูกค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่า
ไปเอาประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยอ๋อ
เราใช่ไปเอาภาษาอะไรอย่างงี้ ช่วงอย่างที่บอก 3 เดือนแรกเนี่ยพีคมากแต่พอหลังจากที่ได้เปิดใจอะค่ะ
อืม
เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเริ่มเรียนภาษาเกาหลีขึ้นมา คือการเรียนเนี่ย IYF หรือว่า Pastor of Supa จะพูดเสมอว่าการเรียนการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถ้าทำด้วยต้องได้เงินต้องเก่งต้องดีกว่าคนอื่นเนี่ยก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าทำทุกอย่างไม่ว่าจะเรียนจะทำงานเนี่ยทำด้วยความสนุกทุกอย่างจะออกมา perfect มาก ทุกอย่างจะออกมาดีมาก
คือนางพูดดีค่ะคนตาย ตายหมดจริงๆจ้ะนางพูดดีมาก
อันนี้เป็นคำจาก
อ่ะ
pastor ค่ะ
อันนี้มั่ง อูกันดาใช่ปะ
อูกันดาค่ะ
ทำอะไรบ้างที่อูกันดาไปทำอะไรบ้าง
อูกันดาจริงๆตอนไปแรกๆ3 เดือนแรกคือเรียนภาษาแต่ว่าไม่ได้เรียนแค่3
อ่ะ
เดือนแรกจริงๆกิจกรรมของอาสาสมัครใช่ไหมคะทุกๆเช้าก็ต้องตื่นมาเรียนภาษาก่อน แล้วช่วงบ่ายจะเป็นการออกไป
อ๋อ
คือพบปะ
อืม
คนแอฟริกาอย่างเงี้ยค่ะอาหารหลักของเขาก็คือจะเรียกว่าโพโชอะค่ะมันจะเป็นแป้งข้าวโพดเอามากวนกับน้ำอะค่ะ
อ๋อ อ่ะ
แล้วก็ อัดแน่นให้เป็นก้อนใช่ไหมคะแล้วก็กินแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแล้วก็จะทำได้อย่างหนึ่งคือเป็นอาหารเช้าคือใส่น้ำเยอะหน่อยคือให้เป็นเหมือนเครื่องดื่มอารมณ์แบบ
ทำอาหารเองเหรอ
ค่ะต้องไปทำอาหารเองด้วยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นที่นู่น
อุ้ย ส่วนตัวเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วป่ะคะ
อ๋อไม่ค่ะ
แล้วต้องไปทำไมเหรอเธอทำไมหั่นมีดเอาเข้าเนื้อเหรอคะอะไรอย่างนี้เหรอ
ทำ คือตอนไปอยู่ที่นู่นทำแค่อาหารเช้าค่ะเพราะว่าเขาจะแยกอย่างชัดเจนว่าผู้ชายคือใช้แรงงานผู้หญิงก็คือทำงานบ้านทุกอย่างค่ะต้องใช้เตาถ่าน
ว้าย
ก่อไฟแบบไม่มีเตา
ที่ควันเยอะๆนะนึกว่าไฟไหม้อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ค่ะก่อไปก็ร้องไห้ไปเพราะว่าอยู่ที่นู่นคือลำบากมาก
เออเข้าตา
แบบบางวันฝนตกอย่างเงี้ยค่ะฟืนเปียกทำกับข้าวไม่ได้แล้วคนทั้งมูลนิธิก็คือรอเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะคือทำไปร้องไห้ไปยากมากข้าวกินไม่ได้กินแรกๆกินท้องอืด
คือโหดโหดกว่ารอดออีกเธอจะบอกให้โหด
ใช่ค่ะ
ใช่
มาก
ยิ่งกว่ารอดอ
ค่ะคือมันเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งที่แบบ คืออยากจะให้ทุกคนลองไปสัมผัสก็คือจริงๆแล้วความประทับใจที่ประเทศแอฟริกาคือประเทศเขาคือยากจนมากๆใช่ไหมคะถ้าเทียบกับประเทศไทยคือเขาตามหลังเราแบบ20-30
ถูก
ปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
คือถนนหนทางเขายังเป็นฝุ่นยังเป็นแบบดินแดงแล้วก็ค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันประทับใจก็คือเขาก็คือมีจิตใจเอื้อเฟื้อถึงแม้ว่าเขาจะยากจนกว่าเราแต่เขารู้ว่าเราไปเป็นอาสาสมัครในฐานะที่ไม่มีเงินเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซื้อขนมมาให้คอยถามว่าเธอกินข้าวได้ไหมเธอเป็นยังไงอยู่ที่แอฟริกาเป็นยังไงคือเนี่ยเป็นสิ่งที่ประทับใจกับประเทศแอฟริกามากๆค่ะแล้วก็จริงๆมันจะมีเรื่องแบบสนุกด้วยคือมันอยู่กับเพื่อนแอฟริกามันสนุกมากแล้วก็มีเพื่อนคนจีนเพื่อนเกาหลีเพื่อนเคนยาเพื่อนเปรูอาร์เจนตินาคือแบบมีเพื่อนหลายประเทศมาก
โอ้โห อ๋ออุ้ยเธอรสจะมิดมากนะเธอแล้วไปอเมริกาอย่างเงี้ยกินมันไม่ต่างกันหรอเรากินข้าวเขากินพวกแบบ
ใช่ค่ะใช่ ขนมปัง
ก็ใช่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นขนมปังแล้วก็เป็นพิซซ่าหรือว่าเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้กินอาหารเกาหลีด้วย
ขนมปัง เบเกอรี่ นี่ที่อ้วนเพราะว่าไปอเมริกาป่ะใช่ไหมเธอเธอรู้ใช่
ใช่
ไม่
ไหม
ขึ้น7 กิโลค่ะ
ก็อ้วนค่ะหนูน้ำหนักขึ้น6 กิโล
หนูขึ้น7 กิโลค่ะ
มากเธอ กินอะไรคนด้า
ใช่ หนักขึ้น
แป้งมันเป็นพวกแป้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
อันนี้ไม่เกี่ยวมั้งเธอเธออ้วนอยู่แล้วเธอจะมาเข้ากันด้าเพราะเธอเองหรือเปล่ากินเยอะไง ถามจริงทุกคนอ่ะเคยร้องไห้ป่ะแบบโอ๊ยฉันไม่
โอ้ร้องแบบ
บ่อยมากค่ะ
ร้องสุดๆ
คือร้องแบบนั้นนะไม่ใช่ดูเกาหลีอย่างนี้นะไม่ใช่นะเธอ
<laughs> แบบแอบวิ่งไปในห้องน้ำแบบโอ๊ยแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ดีค่ะคือมันมีโอกาสกลับมาแล้วก็การใช้ชีวิตหรือทัศนคติเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะค่ะ
ประทับใจคือจะร้องไห้หนักมากๆตอนก่อนกลับเพราะว่าเพื่อนๆคือรวมตังกันซื้อขนมให้เราแล้วก็ขนมที่นู่นอย่างเค้กอย่างเงี้ยค่ะชิ้นหนึ่งมันจะแพงมากๆทุกคนก็คือรวมใจกันแล้วก็ซื้อเงินซื้อเค้กแล้วก็ซื้อน้ำอัดลมขนมมาแบบกินกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแบบคือให้ทุกคนก่อนกลับคือให้ทุกคนเปิดใจว่า อยู่ที่เนี่ยคือได้อะไรบ้างก็คือคนที่นู่นก็คือพูดกับเราด้วยเราก็พูดกับเขาอย่างเงี้ยคือมันเป็นการเปิดใจแล้วมันก็คืออย่างที่พี่กวางเคยพูดมันคือการไหลเวียนจิตใจอะค่ะคือเรารู้ใจเขาเขารู้ใจเรามันก็คืออยู่กันอย่างมีความสุขอะค่ะ
อืม
เป็นหนึ่งปีที่มีคุณค่ามาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนรู้ก็เธอปวดขี้
ใช่ค่ะ
โอเคเล่าเหรอคะไปเกาหลีใช่ไหมไปเกาหลีไปทำอะไรบ้างคะที่เกาหลีอ่ะต้องไปเต้นอะไรป่ะ
ที่เกาหลีแค
อายี่ดังอะไรอย่างงี้
รวม World Camp นะคะไว้ไม่ใช่เป็นอาสาสมัครค่ะ
อ๋อปีหนึ่งไม่ใช่ไปปีหนึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าอยู่ที่ไทยเป็นอาสาสมัครค่ะ 1
อ๋อ
ค่ะเขาว่าเป็น
ปีค่ะ
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างคะ
ที่ไทยก็ที่ไทยมันเหมือนกัน3 เดือนแรกเรียนภาษาก่อนเพราะว่าที่ฟิลิปปินส์ไม่มีคุณครูสอนภาษาไทยเป็นตอนแรกมันเกลียดคนไทยเพราะว่าทำไมคนไทยมันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ เกี่ยวกับไทยเหรอคะอ้าวเกี่ยวกับไทยค่ะนุ่มค่ะ
แต่ว่า
เราเล่นเราเล่น
แต่ว่ามันไม่ใช่คนไทยมันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ว่าเป็นหนูเองที่พูดภาษาไทยไม่ได้
โอ้โหถูกเธอต้องคิดอย่างนี้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าอยู่ที่เป็นอาสาสมัครที่ไทยใช่ไหมคะก็เลยต้องพูดภาษาไทยใช่ไหมคะไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็เลย
ใช่
มันตอนแรกมันเกลียดคนไทยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่มาอยู่ด้วยกันกับคนไทยใช่ไหมคะมันมีโอกาสหนูใช่ไหมคะมันแสดงออกฉันเกลียดคนไทยใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยมันไม่เคยเกลียดฉันเลย
อื
ก็เลยมาอยู่ที่นี่มัน3 ปีแล้ว
ม เคยร้องไห้ป่ะคะ
ลองค่ะ
ใช่ไหมคิดว่าเราไม่เสียเวลาเหรอคะไม่เสียเวลาช่วงวัยรุ่นเราไปหรอในการทำกิจกรรมพวกเนี้ย
ไม่เลยค่ะเพราะ
อืม
เพราะอะไร
ถือว่า ถ้าพูดถึงในชีวิตเนี่ยที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่เป็นวัยรุ่นมาก็คือการไปเป็นอาสาสมัครที่เกาหลีค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คุ้มมาก
จริงเหรอ
<laughs> เพราะถือว่ามัน วัยรุ่นถ้าในประเทศไทยเปอร์เซ็นต์เราไม่มีค่ะที่มีโอกาสไปทำกิจกรรมหรือแบบเต็มที่กับวัยใสของพวกเราอย่างที่ต่างประเทศแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าเสียเวลาป่ะ
ไม่ค่ะแล้วก็ตอนนี้จริงๆอยากจะไปอยากจะกลับไปอีกด้วยค่ะแต่ว่าต้องทำงานเก็บเงินก่อน
อ๋อ
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
อืม รักคนไทย <laughs> มัน <laughs> มัน
รักคนไทย โกหกจ้า
อ๋อ
<laughs> หลอกหลอก
ถ้าไม่ได้รักมันไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
เออจริง3 ปีเนาะอ่ะเราอะคะ คิดว่าเสียเวลาป่ะคะทำไม
ไม่เสียเวลาเลยค่ะเพราะว่าคือตอนเรียนปีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็คือพักการเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอไปใช่ไหมคะได้ประสบการณ์เยอะมากๆกับที่อเมริกาเงี้ยค่ะรู้สึกว่าชีวิตช่วงนั้นเป็นชีวิตที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
จริงตอนแรกคิดว่าการไปต่างประเทศ1 ปีมันถือว่านานมากนะ ถูกไหมแต่ปีหนึ่งนี่ฟังแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ สั้นมาก
มันสั้นแล้วมันมีอะไรที่การไปเดิน
ใช่ค่ะสั้นมาก
ยังไม่พอ
ทางมาก
ผมรู้สึกอิจฉานะครับเด็กเด็กสมัยนี้จริงๆก็แน่นอนครับมันมีการต่อสู้กับเรื่องเทคโนโลยีด้วยแต่ว่าบางทีเนี่ย การพักผ่อนจิตใจเนี่ยเขาไม่มีที่นั้นไม่มีที่ที่จะพักผ่อนได้แต่ว่าเรามีโอกาสได้เจอกับเขาเนี่ยทำให้
ค่ะ
เขารู้ว่าที่มูลนิธิเนี่ย IYF ของเราเนี่ยสามารถพักผ่อนกับเขาได้ก็เลยเจอกันแล้วก็พาเขาไปทำประโยชน์เพื่อสังคมแบบนี้อย่างช่วงเช่นน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมเห็นเด็กบางคนเนี่ย ไม่ตั้งใจเรียนอยู่บ้านก็ไม่เคยช่วยล้างชามซักผ้าเลยพ่อแม่ก็บ่นกันมากแต่ว่าอยู่กับเราปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มบอกเขาว่าควรทำอย่างนี้นะ จนทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงและทำพ่อแม่เขาก็ดีใจด้วยที่ลูกของเขาเปลี่ยนไปแบบนี้
ใช่ไหมอาจารย์คือหนูเชื่อนะคะว่าวัยรุ่นทั่วโลกแล้วกันมีปัญหาแน่นอนอาจารย์อยู่ที่ว่าใครจะเจอที่ไหนจะเจอ
ครับ ใช่ครับ
IYF ก่อนแล้วก็มาช่วยพัฒนากันก่อนใช่ไหมอาจารย์
ประมาณนั้นใช่ครับสมัยผมไม่เคยเจออย่างนี้
ใช่
ใช่
ทาง IYF มีกิจกรรมอื่นนอกจาก World Camp ใช่ไหมอันนี้เรียกว่า World Camp ป่ะเอ้ยไม่เขาเรียกว่าการจิตอาสาไปต่างประเทศ
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นโครงการอาสาสมัครต่างประเทศ
อาสาสมัครไปต่างประเทศ
การเรื่องนี้
แต่ว่าอีกโครงการหนึ่งที่เรากำลังจะจัดอยู่ค่ะในเดือนหน้ากุมภาพันธ์วันที่
ค่ะ
3 ถึงวันที่ 8 ก็คือเป็น World Camp 2014 จัดที่ราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
อ๋อคือมาไทยเหรอคะคือ
ใช่ค่ะ
World Camp คือรวมทุกประเทศเหรอคะมาไทยอะนะ
ใช่ค่ะ ประมาณ 10 ประเทศค่ะ จะมาที่ประเทศไทย ซึ่งการจัด
อืม
World Camp เนี่ยใน 1 ปีจะมี 40 ประเทศเวียนกันเป็นเจ้าภาพ แต่ในเดือนหน้ากุมภาพันธ์วันที่
อ๋อ
3 ถึงวันที่ 8 เนี่ยประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพค่ะ
ว้ายโธ่เหนื่อย40มาจ้า
ใช่ค่ะ
ทำไมไทยที่ไหนนะคะ
จัดที่ราชภัฏเพชรบุรี
ราชภัฏ เพชรบุรี
ที่อยากให้เชิญชวนคนจะมาได้ยังไง
ก็สมัครเข้ามาได้เลยค่ะ ในเว็บไซต์ของเราก็จะเข้าไปใน www.iyfthailand.com ถ้าใน Facebook ก็ IYF Thailand ค่ะ
นั่นแหละขึ้นตรงนี้ค่ะ <laughs> มาที่หนึ่งละค่ะโอเคอีกทีค่ะอีกทีหนึ่ง
ค่ะ www.iyfthailand.com ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Facebook IYF Thailand
แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมสมมติว่าอยากโทรมาหาโทรมาคุยก่อนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ 023781308 ค่ะ
นี่คือเบอร์ของ
มูลนิธิค่ะ
เบอร์น้องไม่ใช่น้องกวางใช่ไหมคะน้องกวางให้เบอร์ผู้ชายโทร
ไม่ใช่ค่ะ
จะมาจีบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
ไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะ
โอเคสุดท้ายให้ฝากองค์กรเอมูลนิธิ IYF ค่ะ
ค่ะ ก็ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะคะ
รุ่นหนึ่งค่ะโอเค
รุ่นแรกของประเทศไทยก็มีโอกาสได้เห็นการเติบโตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาผ่านทาง IYF ก็พวกเขามีโอกาสได้มุมมองทัศนคติหรือว่าชีวิตที่เปลี่ยนไปก็เหมือนกันค่ะทาง IYF ยังอยากคงที่ทำงานในประเทศไทยให้กับเยาวชนไทยมีโอกาสได้เข้ามารู้จัก IYF ผ่านทางโครงการไม่ว่าจะเป็น World Camp ที่กำลังจะจัดในเดือนหน้ากุมภาพันธ์นะคะรวมทั้งกับโครงการอาสาสมัครต่างประเทศด้วยค่ะ
จริงๆ IYF เราก็คือไม่ได้จะสอนให้ทุกคนคือเป็นคนดียังไงแต่ว่าอยากจะสอนว่าปัญหาของทุกคนอะมีเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมีสิ่งเร้าหรือว่าเขาเรียกว่าแรงขับเคลื่อนอะไรทำให้แสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมา
ทุกวันนี้ปัจจุบันวัยรุ่นเองหรือว่าโลกทุกวันนี้ทุกคนใช้ชีวิตแค่เพื่อตัวเองอะค่ะแต่ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้รู้จักคิดถึงคนอื่นเนี่ยเชื่อว่าการใช้ชีวิตของเราแล้วก็บนโลกใบนี้สังคมนี้มันก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะถ้าพูดตรงๆปัจจุบันนี้ก็ใช้ชีวิตกันยาก
ใช่
เพราะเหตุผลก็คือแค่เพื่อตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็พวกเรารู้จักทุเรียนใช่ไหมครับก็คือทุเรียนเนี่ย คนเกาหลีเนี่ยก็คือไม่ชอบมากๆครับเขาให้สโลแกนเอาไว้ว่า กินเหมือนนรก รสชาติเหมือนสวรรค์ครับก็คือเหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่กับสังคมทั่วไปนะครับบางครั้งเราต้องเจอคนที่ไม่ชอบก็มีบางครั้งเขาทิ่มแทงเราก็เจ็บก็ด้วยกลิ่นก็เหม็นก็มีนะครับแต่ว่า มูลนิธิของเราเนี่ยส่งเสริมให้เราฝึกที่จะหัดก้าวข้ามขีดจำกัดแล้วกินมันนะครับถ้าเรากินทุเรียนได้ผลไม้ทุกอย่างเรากินได้หมดนะครับเหมือนกันเรามีโอกาสได้เจอกับคนมากมายที่เราไม่ชอบที่เรารู้สึกว่าเขาใจแคบหรือเปล่าแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ฝึกฝนจิตใจนั้นในการอยู่กับเขาทำให้เราเนี่ยเปิดโลกกว้างได้ขึ้นและอยู่กับคนกับใครก็ได้ผมเชื่อแบบนี้ครับผม
คนเราถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่รู้จักตัวเองอย่างชัดเจนเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ
น้องๆ คนไหนสนใจอยากแสดงความสามารถผ่านรายการ การ์ดี้ See School หรือร่วมแสดงความคิดเห็นติชมรายการโดยพิมพ์ SMS แล้วส่งมาที่ 412 3232 ครั้งหน้าการ์ดี้จะพาไปโรงเรียนอะไรติดตามชมได้ในรายการ การ์ดี้ See School ค่ะ
Stay with me now and evermore.